สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง The Hunger Games Mockingjay Part สอง หนังปี สองพันสิบห้า ย้อนกลับไปใน part หนึ่งตอนที่แล้ว หลังจากทีมทำภารกิจที่นำโดยผู้พันบ็อกและเกลได้บุกเข้าแคปิตอลเพื่อชิงตัวของพีต้ากลับมา พวกเขาก็เจอกับปัญหาที่สโนว์วางแผนไว้ นั่นเลยทำให้พวกเขาได้กลับมาอย่างปลอดภัย และได้ตัวพีต้ากลับมาด้วย แต่ทว่าในความง่ายดายนั้น มันก็มีปัญหาซ่อนอยู่เมื่อตัวของพีต้านั้นจำอะไรเกี่ยวกับแคทนิสไม่ได้เลยแม้แต่น้อย อีกทั้งยังทำลายแคทนิสเกือบตาย ตัวของพีต้าจึงถูกคุมขังและพักฟื้นเอาไว้ กับกลุ่มพันธมิตรปฏิวัติที่เขตสิบสาม เพื่อหาทางยุติเรื่องทุกอย่างต่อไป สำหรับเรื่องราวใน part สองหนังได้เปิดเรื่องมาที่แคทนิสเธอได้ขอคุยกับพูตาร์กว่าเธอต้องการคุยกับพีต้า แต่พูตาร์กก็ปฏิเสธและบอกว่าจะทำการรักษาพีต้าให้เริ่มคุ้นชินทีละนิด โดยการให้คุยกับคนเขตสิบสองจากบ้านเดียวกัน ซึ่งพูตาร์กก็พาแคทนิสไปดูด้วย ซึ่งก็เป็นพิมโรสที่เข้าไปคุยกับพีต้าอย่างใกล้ชิด พิมโรสได้คุยกับพีต้าว่าตอนนี้เราอยู่ที่เขตสิบสามกันแล้ว มันมีอยู่จริงพวกเราช่วยคุณไว้ พีต้าถามถึงเขตสิบสองที่มีการถูกโจมตี เขาถามหาถึงครอบครัวเขา พิมโรสตอบกลับไปว่าบ้านเบเกอรี่เนี่ยไม่มีใครรอด นั่นเลยทำให้พีต้าแสดงอาการโกรธเป็นอย่างมาก เขาบอกว่าทั้งหมดเป็นเพราะแคทนิส พิมโรสเลยพยายามเกลี้ยกล่อมไป แต่พีต้าก็โมโหขั้นรุนแรง และบอกให้เก็บพี่สาวของเธอซะ ด้านแคทนิสที่ดูอยู่ข้างนอก ก็รู้ว่าตอนนี้พีต้าเปลี่ยนไปแล้ว เขาต้องโดนล้างสมองแล้วแน่นอน จากนั้นแคทนิสก็ได้มาขอเจอกับคอย ว่าตัวของเธอนั้นจะไปที่แคปิตอลเพื่อยุติสงครามกับสโนว์แต่คอยก็ไม่เห็นด้วยและบอกว่าเรายังไม่สามารถเข้าไปได้ ถ้ายังคุมเขตสองไม่อยู่ แคทนิสบอกให้ส่งเธอไปเขตสองเธอจะไปปฏิวัติ และปลุกระดมผู้คนที่ไม่เห็นด้วย ให้เขาร่วมกับพวกเขา และถ้าเกิดสำเร็จพวกเขาจะสามารถบุกเข้าแคปิตอลต่อได้ ตัดมาที่แคทนิสและเกลที่กำลังคุยกัน ตอนนี้ทั้งคู่ก็เริ่มมีความเห็นไม่ตรงกัน แต่ตัวของเกลก็เข้าใจว่าตัวของแคทนิสแคร์พีต้ามากแค่ไหนนะครับจากนั้นพวกเขาก็เดินทางมาเขตสองฝั่งเกลและคอยต้องการให้จัดการกับผู้คนที่ไม่เห็นด้วยกับการปฏิวัติ แต่แคทนิสก็ไม่เห็นด้วยกับผู้คนที่ไม่รู้เรื่อง เกลมองกับการว่าควรจัดการทิ้ง เพราะถือว่าเป็นการสนับสนุน ด้านคอยเลยมีแผนการว่าจะทิ้งระเบิดลง นั่นเลยทำให้แคทนิสไม่เห็นด้วยอย่างมาก แต่เกลก็ย้ำว่านี่เป็นสงคราม และเมื่อมีเหล่าเชลยเขตสองลงมาจากรถ ผู้พันบ็อกก็บอกให้พวกเขายอมจำนนและเตรียมจัดการ แต่ไม่ว่าจะยังไงแคทนิสก็ไม่เห็นด้วย เธอเลือกใช้วิธีอย่างสันติโดยการเข้าไปห้ามไว้ แต่ทว่าในตอนนั้นก็ไม่ใช่คนหนึ่ง เดินถือปืนพกและนำมาจ่อแคทนิสไว้ เขาบอกเหตุผลกับแคทนิสว่าทำไมต้องเข้ามาช่วย และไม่ยิงเขา แคทนิสตอบกลับว่าพวกเราฆ่ากันมามากพอแล้ว เขตสองและเขตสิบสองนั้นไม่มีเรื่องบาดหมางกัน เขตสิบสองก็โดนพวกเขตสองเผาบ้านเมืองจนเรียบ เราแค่ต้องการจัดการกับสโนว์ตัวต้นเรื่องเท่านั้น นั่นเลยทำให้ชายคนนั้นเนี่ยยอมลดปืนลง แคทนิสตะโกนบอกกับเราผู้คน ว่าคนพวกนี้ไม่ใช่ศัตรูคุณและมีศัตรูคนเดียวกัน คนคนนั้นก็คือสโนว์และเราก็คือเพื่อนบ้านกัน เมื่อแคทนิสปลุกระดมผู้คนเสร็จ ชายคนนั้นก็มีความเชื่อที่ต่างกัน เขาหันปืนมายิงไปใส่แคทนิสจนล้ม นั่นเลยทำให้เหล่าทีมปฏิวัติต้องจัดการกับเชลยพวกนั้นทิ้ง ตัดไปด้านสโนว์บนโต๊ะเหล่าผู้นำและพวกชนชั้นสูง ต่างเตรียมแผนรับมือเอาไว้อย่างไม่ยอมแพ้เช่นกัน เขาแจ้งทุกคนว่าพวกเหล่ากบฏจะมาถึงชานเมืองแคปิตอล เราจะย้ายสิ่งกีดขวางทั้งหมดให้พวกมันเข้ามา ตัดภาพมาที่ห้องพยาบาลแคทนิสตื่นขึ้นมาจากการพักฟื้นหลังจากที่โดนยิงเธอเจอกับโจฮันนาที่ได้เข้ามาพูดคุยและอยู่เป็นเพื่อนซึ่งอาการของแคทนิสก็ไม่หนักเพราะว่าชุดของเธอนั้นเป็นชุดกันกระสุนที่สินาได้ออกแบบไว้จากนั้นแคทนิสได้เข้ามาหาพีต้าในห้องพักฟื้นเธอเริ่มพูดคุยให้พีต้าเข้าใจแต่ก็ยังไม่ดีขึ้นแคทนิสเลยมาขอเจอคอยและผู้ตากเธอยืนยันจะเข้าไปที่แคปิตอลแต่คอยก็ตัดบทของแคทนิสว่างานของเธอนั้นจบแล้ว Mockingjay ประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่ามันก็ทำให้แคทนิสรู้สึกไม่พอใจสักเท่าไหร่นักเพราะเธอไม่ควรพักและควรไปช่วยรบในแนวหน้าด้วยตัดมาที่งานแต่งของฟินิกซ์และเคซิต้าทั้งคู่จัดงานแต่งและรายล้อมไปด้วยนักปฏิวัติเมื่องานเลี้ยงจบลงแล้วก็ไม่มีใครทันสังเกตนะครับแคทนิสก็แอบขึ้นยานส่งเสบียงอาหารเพื่อไปสมทบกับแนวหน้าทันทีเมื่อแคทนิสมาถึงแล้วก็ได้เข้าร่วมปราศรัยประชุมแนวหน้าเพื่อออกรบโดยตอนนี้รายล้อมไปด้วยผู้ปฏิวัติ สิบสาม เขตและมีการจัดตั้งหน่วยแพทย์ขึ้นมาด้วยตัดกับบัดดัสโนมันก็ได้สร้างเขตทุ่นระเบิดไว้เพื่อกันการบุกรุกเข้ามาและเครื่องมือเรียกว่า pod เป็นสิ่งประดิษฐ์สุดซาดิสของคนสร้างเกมที่มาสร้างเพื่อสังหารผู้คนที่ต่อต้านแคปิตอลโดยเฉพาะส่วนกลุ่มปฏิวัติก็มีแผนการอยู่ว่าเมื่อสามารถฝ่าทหารคีเปอร์และด่านอื่นเข้าไปได้ก็จะไปรวมกองกำลังกันที่ใจกลางเมืองซึ่งเป็นแมนชั่นของสโนว์ส่วนแคทนิสและเกลก็ได้เพื่อนร่วมทีมเข้ามาเพิ่มนั่นก็คือร้อยโทแจ็คสันที่เป็นรองหัวหน้าทีมในภารกิจนี้โดยที่มีฟินิกซ์เข้ามารวมด้วยและผู้บัญชาการหน่วยนั้นก็คือผู้พันบ็อกซ์โดยภารกิจของทีมก็คือการอยู่เบื้องหลังทัพแนวหน้าและถ่ายทอดสดภารกิจออกไปเมื่อเริ่มจัดการกับแคปิตอลได้เพื่อเป็นการลดขวัญกำลังใจฝั่งแคปิตอลและให้พวกเขายอมแพ้แต่ทว่าปัญหาก็คือ pod ที่ถูกติดตั้งไว้สามารถถูกติดตั้งเพิ่มได้และทำลายตัวเองได้อีกทั้งยังมีปืนยิงต่อสู้อากาศยานที่กระจัดกระจายอยู่โคตรเยอะก่อนจะเข้าถึงตัวใจกลางเมืองเหมือนกับว่าภารกิจในครั้งนี้เป็นเกมล่าชีวิตครั้งที่ เจ็ดสิบหก เลยทีเดียวเมื่อพวกเขาเดินทางสู่ชานเมืองแคปิตอลซึ่งเต็มไปด้วยซากปรักหักพังราวกับเมืองร้างโดยคนที่เดินนำไปนั้นก็คือผู้พันบ็อกซ์เขาจะมีโฮโลนำทางเพื่อตรวจเช็ค pod ที่อาจจะอยู่ใกล้ๆและเมื่อพวกเขาเดินมาถึงจุดที่ตรวจเช็คได้ว่ามี pod ที่เป็นกับดักอยู่ตรงหน้าของพวกเขาพวกเขาก็หยุดและถ่ายทอดสดออกไปโดยให้แคนิสยิงธนูเข้าไปรอเพื่อให้กับดักทำงานเมื่อแคนิสยิงธนูไปตรงจุดที่มี pod ปรากฏว่ากับดักที่เป็นเปลวไฟก็ทำงานเรียกได้ว่าถ้าเกิดไม่มีโฮโลเนี่ยพวกเขาก็คงไม่สามารถเข้าถึงตัวของบักสโนได้และแล้วคอยก็ได้ส่งพีตาเข้ามาร่วมทีมด้วยเพราะหวังให้ประชาชนเห็นว่าเขานั้นอยู่ข้างเดียวกันกับกลุ่มปฏิวัติแน่นอนแต่ว่าตอนนี้ตัวของพีต้านั้นก็ยังคุมตัวเองไม่ค่อยได้รวมไปถึงความทรงจำเขานั้นก็ยังกลับมาไม่เต็มร้อยเขาจึงถูกทีมล็อกกุญแจมือเอาไว้และคอยจัดเวรยามเฝ้าดูเขาในระหว่างพักยามค่ำคืนพีตาก็บอกกับทีมไปว่าเขาแยกไม่ออกว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงแต่ทุกคนในทีมก็ต่างคอยฟื้นฟูความทรงจำให้กับเขาเพื่อหวังว่าตัวของพีต้านั้นจะดีขึ้นในอีกไม่ช้า ต่อมาระหว่างการเดินทางเพื่อบุกเข้าแคปิตอลพวกเขาก็ต้องรับมือกับ pod ในหลากหลายรูปแบบนะครับซึ่งแต่ละกับดักมันก็โคตรอันตรายและถึงชีวิตและแล้วตัวของบ็อกซ์ก็พลาดโดนกับระเบิดที่พวกมันวางไว้เขาจึงให้แคทนิสบัญชาการต่อจากเขาและได้มอบโฮโลให้เธอมีสิทธิ์ใช้ก่อนที่บ็อกซ์จะสิ้นใจไปทันใดนั้นกับดักต่อไปก็ทำงานทันทีประตูปิดหมดและมีควันสีดำถล่มลงมาใส่พวกเขาในระหว่างที่แต่ละคนกำลังหนีตายกันนั้นจู่ๆพีตาก็วิ่งเข้ามาทำลายแคทนิสจนทำให้พวกเขาต้องเสียเวลาและต้องเสียเพื่อนทหารไปอีกหนึ่งคนจากการพยายามช่วยแคทนิสจับพีต้าไว้แต่ในที่สุดพวกเขาก็สามารถวิ่งหนีขึ้นบนตึกได้เมื่อรายการข่าวของซีซ่ามาถึงทีมแต่ละคนก็นั่งชมซึ่งรายการของซีซ่าก็ปลุกปั่นกระแสให้ผู้คนในแคปิตอลต่อต้านกบฏอย่างพวกเขาโดยรายงานว่าแคทนิสผู้ที่มากับความรุนแรงและทีมที่เคยคุ้นชินกับเกมของแคปิตอลนั้นตอนนี้ได้เสียชีวิตแล้วนั่นเลยทำให้พีต้าที่กำลังโทษตัวเองที่ไม่สามารถคุมตัวเองได้เขาก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อแล้วและอยากให้ทุกคนนั้นจัดการกับเขาแต่ทีมก็ไม่สนใจเขาเลยแม้แต่น้อยและเลือกจะไปต่อกันเพราะนี่คือโอกาสดีที่ข่าวปลอมนั้นได้นำเสนอออกไปว่าพวกเขาตายหมดแล้วพวกเขาไปทางชั้นใต้ดินผ่านท่อระบายน้ำโดยมีแคทนิสใช้โฮโลคอยนำทางแต่แล้วพวกเขาก็พลาดอีกครั้งพอการเดินทางไปชั้นใต้ดินของพวกคนนั้นมันทำให้กล้องจับภาพได้และทำให้บักสโนรู้ตัวระหว่างทางพวกเขาได้นั่งพักกันด้านพีตาได้เข้ามานั่งปรับทุกข์กับแคทนิสว่าตัวคนนั้นเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้มากขึ้นแล้วทันใดนั้นแคทนิสก็ได้ยินเสียงบางอย่างเข้ามาใกล้พวกเขาจนพวกเขาได้เจอกับพวกมัดที่เป็นอสุรกายใต้ดินที่พวกมันมาเป็นฝูงเพื่อมาจัดการกับพวกเขานั่นเลยทำให้แต่ละคนต้องวิ่งหนีตายกันไปพวกมันได้วิ่งไล่เข้ามาจู่โจมพวกเขาและจัดการกับลูกทีมบางคนลงไปแต่พวกของแคทนิสก็กระหน่ำยิงไปใส่พวกมันไม่ยั้งเช่นกันแต่ด้วยจำนวนที่โคตรเยอะพวกเขาก็เลือกหนีไปแต่เมื่อมาถึงทางแยกของท่อในตอนนั้นแคทนิสก็โดนพวกของมัดจัดการแต่โชคดีที่พีตาได้เข้ามาช่วยเธอไว้และได้ร่วมมือกันต่อสู้กับพวกมัดฟินิกได้เข้าไปจัดการกับพวกมันพร้อมกับส่งให้แคทนิสปีนบันไดหนีขึ้นไปก่อนกับเพื่อนในทีมโดยที่ตัวของฟินิกนั้นได้ทำการยื้อเวลาไว้ก่อนจะหนีขึ้นตามมาแต่เขาก็ไม่สามารถหนีได้จนถูกพวกของมัดจัดการไปต่อหน้าต่อตาของแคทนิสเมื่อทีมหนีจากจุดท่อระบายน้ำใต้ดินมาได้พวกเขาก็ต้องวิ่งต่อสู้ฝ่าด่านคีเปอร์จำนวนมากเข้าไปเมื่อพวกเขาวิ่งมาหลบเดซิตาก็ได้มาเคาะประตูเรียกเพื่อให้เข้ามาช่วยพวกเขาและนั่นก็ทำให้คนในทีมได้รู้จักกับไทกีสที่เป็นชาวแคปิตอลที่ช่วยให้พวกเขามีที่หลบอาศัยชั่วคราวทันใดนั้นข่าวด่วนจากสโนก็มาเขาประกาศให้ผู้อพยพจากกบฏทุกคนหนีมาหลบที่แมนชั่นเขาได้ด้านแคนนิสและเกลเลยอาศัยจังหวะนี้แฝงตัวเข้าไปในกลุ่มอพยพเพื่อเข้าให้ถึงตัวของบักสโนซึ่งในกลุ่มอพยพมันก็เต็มไปด้วยผู้ทหารคีเปอร์ที่คอยเฝ้าระวังให้กับพวกนั้นทันใดนั้นกลุ่มปฏิวัติก็ได้โจมตีเข้ามาจนทำให้แคนนิสและเกลต้องรีบเข้าไปที่ประตูเพื่อเข้าไปให้ถึงจุดแมนชั่นของสโนนะครับทันใดนั้นก็มียานรบของแคปิตอลส่ง supply airdrop ลงมาซึ่งมันก็ทำให้ผู้คนที่กำลังลำบากและหวาดกลัวต่างดีใจยกมือรอรับของที่ส่งลงมาแต่ของที่ว่ามันกลับกลายเป็นระเบิดซะงั้นเมื่อแคนนิสเดินไปดูหลังจากเกิดการระเบิดแล้วมันก็มีผู้คนบาดเจ็บและเสียชีวิตโคตรเยอะในขณะที่หน่วยแพทย์ของกลุ่มปฏิวัติทยอยเข้ามาช่วยแคทนิสก็ได้เจอกับพิมโรสน้องสาวของเธอที่อาสาเป็นหน่วยแพทย์กำลังช่วยคนเธอจึงเดินเข้าไปหาพิมโรสแต่ทันใดนั้นระเบิดอีกชุดก็ระเบิดจนทำให้แคทนิสต้องสลบไป ตัดภาพมาหลังจากเกิดการระเบิดแล้วตัวของแคทนิสเธอก็ฟื้นขึ้นมาซึ่งตอนนี้เธอก็อยู่บนเตียงของคนไข้เธอเจอแม่ของเธอและเจอเฮมิดที่กำลังปฐมพยาบาลให้กับเธอเฮมิดบอกกับเธอว่ามันจบแล้วทุกอย่างจบหลังระเบิดปฏิวัติได้รับชัยชนะแต่ข่าวร้ายก็คือพิมโรสน้องสาวของเธอนั้นเสียชีวิตแล้วตัดภาพมาที่คฤหาสน์ที่คุมขังสโนเอาไว้แคทนิสก็เข้ามาเจอกับสโนเพื่อหารือกันสโนได้พูดกับแคทนิสว่าตัวคนนั้นไม่ได้เป็นคนสั่งปล่อยระเบิดที่ว่านั้นคอยต่างหากที่เป็นคนทำเธอปล่อยให้แคปิตอลแต่ละเขตห้ามหันกันและเข้ามายึดอำนาจด้วยเขตสิบสามพวกเราต่างถูกหลอกใช้สักพักเกลก็ได้เข้ามาหาแคทนิสแคทนิสได้พูดถึงเรื่องระเบิดที่ตัวของเกลนั้นก็รู้เห็นเป็นใจกับคอยด้วยซึ่งเกลก็แสดงความเสียใจและขอโทษไปซึ่งเกลเขาก็ไม่กล้าสู้หน้าแคทนิสเรื่องนี้เพราะเขามีส่วนที่ทำให้ครอบครัวของเธอนั้นต้องสูญเสียจากเหตุการณ์ในครั้งนี้รวมไปถึงประชาชนแต่ละคนที่ได้รับผลกระทบซึ่งแคทนิสก็ตอบกลับแค่ลาก่อนเท่านั้นหลังจากได้รับชัยชนะคอยก็เรียกทีมเธอมาที่ห้องประชุมแล้วประกาศต่อหน้าทีมทุกคนว่าตัวของเธอนั้นจะรักษาการแทนประธานาธิบดีของพาเนมแทนสโนจนกว่าจะถึงเวลาเลือกตั้งผู้นำซึ่งคอยก็เสนอทางเลือกให้ประหารสโนและพรรคพวกของมันโดยการให้แต่ละคนนั้นไปเล่นเกมล่าชีวิตเหมือนกับที่ประชาชนแต่ละเขตโดนซึ่งพีตาและอีกหลายคนในโต๊ะประชุมก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่านี่มันไม่ได้เป็นการยุติการแก้แค้นเพื่อสร้างสันติแต่ทว่าคนส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับเกมล่าชีวิตแค่นี้ต่อไปว่าตัวของเธอต้องการประหารชีวิตแค่สโนเท่านั้นและแล้ววันประหารสโนต่อหน้าผู้คนทั้งพาเนมก็มาถึงแล้วแคทนิสได้เป็นคนเปิดโดยการเดินไปสู่เบื้องหน้าของประชาชนที่กำลังเฝ้าดูเพื่อเดินไปประหารชีวิตของสโนซาโดยที่มีคอยและผู้ตากเป็นประธานพิธีในตอนนั้นแคทนิสดึงคันธนูขึ้นมาเพื่อเตรียมยิงแต่เธอกลับใช้ธนูของเธอยิงไปใส่คอยเพื่อเป็นการหยุดเรื่องเล่าความแค้นทุกอย่างอย่างสันติลงและแล้วผู้คนทั่วพาเนมก็ต่างเดินไปรุมประชาทัณฑ์สโนจนเสียชีวิตลงไปจากนั้นแคทนิสก็ถูกหามออกไปจากสนามทันทีโดยมีภูตากมองดูและยิ้มด้วยความเข้าใจโดยมองว่าจุดจบนี้เป็นจุดจบที่เป็นธรรมก่อนที่อำนาจมันจะตกอยู่ในมือของคอยอีกครั้งซึ่งภูตากได้ฝากจดหมายถึงแคทนิสผ่านฮิมิตไปว่าประเทศจะกลับมาสงบสุขอีกครั้งพร้อมจัดให้มีการเลือกตั้งตามวิถีประชาธิปไตยเพื่อเลือกผู้นำไว้จากนั้นแคทนิสและฮิมิตได้บอกลาเอฟฟี่และได้กลับมาที่บ้านเกิดเขตสิบสองหลังจากจบเรื่องราวทั้งหมดแล้วแต่แคทนิสก็ยังคงนึกถึงภาพเก่าๆและความสูญเสียที่ได้รับซึ่งเธอก็ยังคงเสียใจกับการจากไปของพิมโรสที่เป็นน้องสาวของเธอแคทนิสพยายามกลับมาใช้ชีวิตตามปกติล่าสัตว์ต่อไปและได้เจอกับพีตาที่กลับมาถึงเขตสิบสองด้วยพีตาอ่านจดหมายข่าวจากแคปิตอลถึงเธอให้ฟังว่าแม่ของเธอนั้นได้เลื่อนขั้นฝึกหน่วยแพทย์ชุดใหม่ให้แคปิตอลส่วนตัวของเกลนั้นก็ได้เลื่อนขั้นเป็นผู้กองในเขตสองที่ดูแลความสงบและความมั่นคงซึ่งแคทนิสพีตาและฮิมิดก็ได้นั่งดูการถ่ายทอดสดการเลือกตั้งผู้นำของแคปิตอลอย่างเป็นธรรมและหายคาใจโดยมีภูตากเป็นคนจัดการเรื่องนี้แล้วแล้วตัวของแคทนิสและพีต้านั้นก็อยู่ด้วยกันถึงจะมีเรื่องราวความทรงจำที่โหดร้ายแต่ทั้งคู่ก็คอยเยียวยาซึ่งกันและกันนะครับและทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันสองคนและจบเรื่องราวของการต่อสู้ปฏิวัติและตัดสินใจต่อสู้อย่างเด็ดเดี่ยวจนพวกเขานั้นสามารถเอาชนะผู้ปกครองอย่างแคปิตอลได้แม้จะต้องแลกมาด้วยความสูญเสียหรือคนที่เสียสละแต่ก็คุ้มค่าต่อการมีชีวิตใหม่ดังเรื่องราวการต่อสู้ของแคทนิสสัญลักษณ์ของนกมอกกิ้งเจ เป็นอันจบเรื่องราวของทั้งเขต สิบสาม ที่ถูกกดขี่มาอย่างยาวนาน โดยใน part สอง ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี เป็น หกจุดห้า คะแนน และได้รับคะแนนในฝั่งของ Rotten Tomato ไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ